แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
เกิดอะไรขึ้น
พรุ่งนี้ ฉันมีสอบวิชาคณิตศาสตร์ หาสูตรพื้นที่อะไรก็ไม่รู้แต่ยังจำอะไรไม่ได้เลย นายจะไม่ช่วยฉันหน่อยเหรอ
เข้าใจแล้ว รู้แล้ว ประตูไปไหนก็ได้ ตามมาสิ พัดลมมหาโหด
นี่นายจะทำอะไรเนี่ย
ก็เอามาพัดโรงเรียนไงล่ะ จะได้ไม่ต้องสอบ
เฮ้ย นายอย่าใช้ความรุนแรงสิ
อ้ายพากันเฮ็ดอิหยังอยู่น่ะ
เอ่อ ลาก่อนนะครับครู
อิหยังวะ
นี่โดเรมอน นายช่วยหาวิธีที่ดีกว่านี้หน่อยสิ
ก็โนบิตะนั่นแหละที่ควรตั้งใจเรียน ไม่อ่านหนังสือแล้วจะทำข้อสอบได้ยังไงเล่า
เออฉันผิดไปแล้ว ต่อไปเนี้ย ฉันจะตั้งใจอ่านหนังสือ ฉันจะทำการบ้านด้วย แต่ตอนเนี้ย นายช่วยฉันก่อนนะ
อ่ะ เอาไป ขนมปังช่วยจำ
นี่นายล้อกันเล่นหรือเปล่าเนี่ย จะให้ฉันเอาขนมปังไปสอบเนี่ยนะ
มา เดี๋ยวฉันจะสาธิตให้ดู เอาขนมปังช่วยจำกดลงบนหน้าสมุดนะ แล้วมันจะติดตัวหนังสือออกมาเลย จากนั้นนายก็กินเข้าไป ไหนลองทดสอบดูสิ จงตอบคำถามสูตรหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสคืออะไร
โอ๊ย ฉันจะไปรู้ได้ยังไงเนี่ย หืม หือ ด้านคูณด้าน
นั่นจำได้แล้ว พอกินขนมปังช่วยจำนะ นายก็จะจำเนื้อหาที่อยู่บนขนมปังได้หมดเลย
ไหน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 นายลองถามอีกทีสิ
สูตรหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า
กว้างคูณยาว โอ๊ย ฉันเนี่ยมันอัจฉริยะจริงๆเลย
สรุปเอาไปใช้เลยนะ ถ้าจำสมุดหรือหนังสือทั้งหมดได้ นายก็จะทำข้อสอบได้หมดเลย
เอาล่ะ ต้องตั้งใจกินแล้ว งำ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 โอ๊ะสมุดมันโดนฉีกหน้าสำคัญไปนะสิ
เป็นไปได้ยังไง
สงสัยฉันเผลอฉีกไปเช็ดขี้มูกน่ะ อ่านึกออกแล้ว เอาขนมปังไปทับสมุดจดของเพื่อนๆก็ได้ โดเรมอน ฉันขอขนมปังเยอะๆหน่อยนะ
ให้ตายเถอะ ช่วยไม่ได้เลยนะ
เอ๊ไปบ้านใครดีนะ ไปบ้านคนที่หัวดีที่สุดในชั้นก็แล้วกัน เดคิซึงิ
สมุดจดฉันน่ะเหรอ
พรุ่งนี้ต้องสอบวิชาคณิตศาสตร์ใช่ไหม ถือซะว่าช่วยเพื่อนก็แล้วกันนะ
ถ้าช่วยได้ก็อยากจะช่วยนะ แต่ฉันไม่ได้จดอะไรเลย เพราะฉันตั้งใจฟังในคาบเรียน แล้วก็จำเนื้อหาเอาน่ะ
เออ อืม เดี๋ยวลองไปยืมใจแอนกับซูนิโอะดูดีกว่า ใจแอน ฉันยืมสมุดจดของนายหน่อยได้ไหม
อ่ะ เอาไปสิ
หืย สมุดสกปรกมากอ่ะ งั้นซูนิโอะฉันขอยืมของนายก็แล้วกัน
สมุดนะเหรอ ฉันน่ะ ไม่ใช่ของกระจอกกระจอกเท่านั้นหรอกนะระดับฉันน่ะ มันต้องจดใส่ iPad นี่
งั้น ฉันขอดู iPad ของนายหน่อย
ฉันไม่ให้นายยืมหรอกนะ ขืนให้นายยืมไปแล้วก็มีหวัง นายได้ทำมันพังแน่ๆ
เฮ้ย งั้นต้องไปบ้านชิซุกะแล้วล่ะ รู้เงี้ย น่าจะมาที่นี่ตั้งแต่แรก ชิซุกะ ขอดูสมุดจดหน่อยสิ
อ่ะ นี่จ้ะ โนบิตะ มันเยอะนะ จะอ่านไหวเหรอ
คนอย่างฉันน่ะอ่านได้อยู่แล้ว อืม อิ่มจัง ชิซุกะ ฉันขอยืมสมุดกลับไปที่บ้านแล้วกันนะ โอ้ย ทำไมปวดท้องอย่างนี้เนี่ย สงสัยจะกินขนมปังเยอะไป เหมือนจะท้องเสียแล้วสิ
นายเป็นยังไงบ้าง แล้วแบบนี้นายจะทำข้อสอบได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวฉันจะลองถามนะ สูตรการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า
อืม โอ้ย ฉันจำไม่ได้อะ
โอ๊ย แย่แล้ว แย่แล้ว แย่แล้ว
โอ้โนบิตะ โตนี่บ่รู้จักพัฒนาเจ้าของเลยเนาะ สอบได้ศูนย์คะแนนอีกแล้ว เอาจั่งซี้ เดี๋ยวโตกลับบ้านไปอ่านหนังสือมาแล้วอาทิตย์หน้ามาสอบเอาใหม่เด้อ
อืม ได้ครับครู โดเรมอนอือฉันสอบไม่ผ่าน ฉันต้องไปสอบซ่อมใหม่อีกทีในอาทิตย์หน้า
ฉันก็ไม่รู้จะช่วยนายยังไงแล้ว นายลองตั้งใจอ่านหนังสือดูสิ ยังพอมีเวลาอยู่นะ สู้ๆ
พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส หาได้จากความยาวด้านคูณความยาวด้าน จากในรูปเราก็จะได้ว่า ความยาวด้านก็คือ A หน่วย เพราะฉะนั้นก็คือ A หน่วยคูณ A หน่วย เราก็จะได้คำตอบเป็น A คูณ A ตารางหน่วย พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า หาได้จากความกว้างคูณความยาว จากในรูป ความกว้างก็คือ A หน่วย ความยาวก็คือ B หน่วย เราก็จะได้คำตอบคือ A คูณ B ตารางหน่วย เย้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 โดเรมอน ฉันสอบผ่านแล้ว ถ้ารู้ว่าง่ายขนาดนี้นะ ฉันแค่อ่านหนังสือ ไม่ต้องให้นายมาช่วยหรอก คณิตศาสตร์ ง่ายนิดเดียว
โต โต โตหั้นล่ะที่นั่งอยู่หน้าจอหั้นน่ะ เออ คันบ่อยากตกเรื่องสี่เหลี่ยมอะ ก็มานี่ เดี๋ยวครูสิพาร้องเพลงสี่เหลี่ยม
สุดหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนั้นคืออะไร สุดหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนั้นคืออะไร สุดหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมชนิดแรกคือจัตุรัสมีสูตรอยู่ว่าเป็นความยาวด้านคูณกันนั่นไง สุดหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนั้นคืออะไร สุดหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนั้นคืออะไร สุดหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปที่สองก็คือพื้นผ้ามีสูตรอยู่ว่าความกว้างความยาวคูณกันนั่นไง